นอน เริ่มเราเริ่มง่ายๆเลยขาสองข้างลงแนบชิดติดกันวางมือข้างนี้
อ้าว
เตะขาขึ้นลง
แต่พื้นไม่นอนอ่ะ
ไม่ใช่ข้างเดียว อันนี้เราทำ stretching เราไม่ได้ทำความแข็งแรงเตะขาขึ้นลงปลายเท้าก็ลงเตะไปสุด ความยืดหยุ่นหายไปเยอะนะ แต่แก่ไปเองนะ เนี่ยเตะขาขึ้นลงเตะกระชากปุ๊บเตะปุ๊บ Dynamic stretching ครับยืดเหยียด ทำง่ายๆนะครับสองข้าง เราทำสองข้างเป็น Dynamic stretching เวลาซ้อมก่อนซ้อมทำ Dynamic stretching ให้เยอะ ทำ Static stretching ให้น้อยก่อนแข่งก็เช่นเดียวกัน Static stretching จะถูกใช้น้อยลงในลักษณะของการเตรียมตัวเข้าสู่การซ้อมและการแข่งขัน จะทำ Dynamic stretching มากขึ้น นะครับงอเข่าลงมาข้างหนึ่งข้างเดียว ยกขึ้นยกเข่ายกเข่างอเข่าตรงนี้กางแขนออก ปิดตาม นะครับ อันนี้นอกจากที่เราจะสร้าง Dynamic stretching แล้วยืดเหยียดลำตัวทางด้านข้าง สร้างความแข็งแรงได้ด้วย สร้างกำลังก็ได้ลองตบเร็วๆพับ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 เร็วเร็วอีกเข่ามาแตะพื้นเลย พับ พับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยสามารถทำ Dynamic stretching อย่างนี้นอกจากเราจะได้การยืดเหยียดแล้วได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโซนนั้น ยกขาขึ้น ลองทำอีกครั้งหนึ่ง เหยียดแบบพับตบ อันนี้แล้วลองทำแบบการดีดเนี่ยอันนี้สมมุติผมเอาหลักการง่ายๆมาใช้คุณอยู่นี่นะคุณหย่อนขาลงมาขาหย่อนลงมา พอผมกระชากปุ๊บคุณตบกลับพับ พับพับ อย่าให้กระเด็นลงสุดพับ เห็นไหม นี่ก็หลักการเมื่อกี้ตอนผมกระชากกล้ามเนื้อเหยียดตัวออกเขาหดกลับเร็วเป็น plyometric เห็นไหมแม้กระทั่งทำ dynamic stretching เราก็สามารถใส่ความแข็งแรงเข้าไปได้ ยกขาขึ้นแทนที่เราจะทำในตำแหน่งขา งออย่างเดียวเราทำขาเหยียดดู เตะทีนี้อยู่เงี้ยพับเตะ ครับ เมื่อกี้ผมทำในลักษณะแบะออกนะอันนี้ผมทำในลักษณะหุบเข้า แข็งแรงน้อยลงเยอะมากเลยเนี่ย อันนี้ได้ความแข็งแรงลำตัวได้ไหม ความแข็งแรงลำตัวโอ้แบบฝึกง่ายๆเองครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลย คู่ฝึกคนหนึ่ง นะครับคู่ฝึกคนหนึ่ง นี่เป็นพวกถ้าสมมุติเราเตะไปกลับธรรมดานี่ก็เป็น Dynamic Stretching
ตามบัวที่ทำ
แต่ถ้าเราเริ่มมีแรงต้านเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไร เป็นการฝึกความแข็งแรงงอตรงนี้อันเนี้ยสมมติผมทำเงี้ยคุณแบกกลับไปดึงกลับไปดึงกลับ ดึงเนี่ยแข็งแรงนี่โอ้โหไม่ค่อยมีแรงเลยว่ะ เนี่ยนะผมดึงเงี้ยไป ลองจับคู่กันทำเนี่ย ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลย หนักไหม หนักมากเพราะอะไร เพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ระยางมันอ่อนแอ ลองให้ลองให้ลอง ลองเนี่ยลอง